พวกนายนี่กล้าจริงๆเราทั้งสามไม่อยากรังแกผู้เล่นใหม่งั้นเราจะให้พวกนายเริ่มก่อนนี่มันใสจริงๆอย่าลืมสังเกตจุดอ่อนของเขานะพวกเขายืนใกล้ขอบสนามแสดงว่าไม่ถนัดเรื่องการป้องกันเราต้องหาวิธีโจมตีเอาเลยนะฮะมือใหม่ก็คือมือใหม่ แรงน้อยกันจงังหน้าเบื่อจริงจริงการแข่งน well, ี้คงจบไวแน่ฉันจะเอาจริงแล้วนะว่าไงนะอะไรเนี่ยเฮ้ยปืนทอน ลูกบอลความเร็วสูงที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนี่แหละคือกลยุทธ์ของทีมทอนถ้าไม้ตายที่ทำให้ชนะก็คือปืนทอนนี่แค่ครึ่งแรกเองนะจุดแข็งของทีมนี้คือการโจมตีพวกเขา,เอ,าอยากทิ้งห่างเร็วๆสินะเจีจีหลบเร็วมันอันตรายจีจีอ๋อไม่ฉันจะรับมันให้ได้พลังวิ่งย้ ออยฮะเขาสามารถป้องกันการโจมตีนั่นได้ฉันต้องฝันไปแน่ๆเลยเหมือนว่าการฝึกจะได้ผลแล้วนะหมอนั่นหยุดท่าปืนทอนของฉันได้ ประมาทไม่ได้แล้วฮะเหนื่อยแล้วสินนะเตรียมตัวให้พร้อมถึงตาฉันแล้วไปเลยเข้ามาเลยว้าวาอ๋อ